สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 1 ยังเป็นที่รู้จักกันคือสงครามโลกครั้งแรก หรือมหาสงคราม เป็นสงครามทั่วโลกที่กินเวลาจากวันที่ 28 กรกฎาคม ค.ศ. 1914 ถึง 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 1918 โดยถูกอธิบายอย่างใคร่ครวญว่าเป็นสงครามเมื่อยุติสงครามลงทั้งหมด นำไปสู่การระดมพลทางการทหารมากกว่า 70 ล้านนาย รวมทั้งชาวยุโรป 60 ล้านคน ทำให้เป็นหนึ่งในสงครามที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามทั่วโลกที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ค.ศ. 1914 เมื่อจักรวรรดิออสเตรียฮังการีประกาศสงครามต่อราชอาณาจักรเซอร์เบีย และสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 1918 เมื่อมีการลงนามสงบศึกระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรกับฝ่ายจักรวรรดิเยอรมัน การระบุสาเหตุที่แท้จริงของสงครามยังคงเป็นที่ถกเถียง นักวิชาการพยายามค้นหาว่า มหาอำนาจสองฝ่าย จักรวรรดิเยอรมันและจักรวรรดิออสเตรเลียฮังการี กับฝ่ายรัสเซีย ฝรั่งเศส และสหอาณาจักร จึงสู้รบกันในปี ค.ศ. 1914 และวิเคราะห์ว่าสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้หรือไม่ การแข่งขันทางอาวุธ การสร้างไรเยอร์ภายหลังจากชัยชนะในสงครามฝรั่งเศส-รัสเซียในปี ค.ศ. 1871 ได้นำไปสู่ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของเยอรมนีที่เพิ่มมากขึ้น กลายเป็นจักรวรรดิในปี ค.ศ. 1890 ได้พยายามที่จะใช้สิ่งนั้นเพื่อสร้างไคเซอร์ หรือกองทัพเรือจักรวรรดิเยอรมัน เพื่อแข่งขันกับราชนาวีของบริติช เพื่อแย่งชิงอำนาจสูงสุดทางทะเลของโลก การแข่งขันทางอาวุธ การสร้างไรเยอร์ภายหลังจากชัยชนะในสงครามฝรั่งเศส-รัสเซียในปี ค.ศ. 1871 ได้นำไปสู่ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของเยอรมนีที่เพิ่มมากขึ้น กลายเป็นจักรวรรดิในปี ค.ศ. 1890 ได้พยายามที่จะใช้สิ่งนั้นเพื่อสร้างไคเซอร์ หรือกองทัพเรือจักรวรรดิเยอรมัน เพื่อแข่งขันกับราชนาวีของบริติชเพื่อแย่งชิงอำนาจสูงสุดทางทะเลของโลก การขยายความรุนแรงในบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา เจ้าหน้าที่ออสเตรเลีย-ฮังการีได้ให้การสนับสนุนให้เกิดการก่อจลาจลต่อต้านชาวเซิร์บในเมืองซาราเย ในเวลาต่อมา ซึ่งชาวบอสเนียและชาวบอสนีได้สังหารชาวเซิร์บบอสเนียสองคน และสร้างความเสียหายให้กับธนาคารที่ชาวเซิร์บเป็นเจ้าของ การกระทำความรุนแรงต่อเชื้อชาติเซิร์บก็ยังจัดขึ้นนอกเมืองซาราเยโว วิกฤตการณ์เดือนกรกฎาคม การลอบปลงพระชนม์ได้นำไปสู่เดือนของการวางแผนทางการทูตระหว่างออสเตรเลีย ฮังการี เยอรมนี รัสเซีย ฝรั่งเศส และบริติช ซึ่งเรียกกันว่า วิกฤตการณ์เดือนกรกฎาคม ออสเตรเลีย-ฮังการีได้เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่เซอร์เบีย โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของแบล็กแฮนด์ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบปลงพระชนม์ และต้องการความยุติธรรมแทรกแซงของเซอร์เบียในบอสเนีย ในที่สุดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม สงครามทางทะเล เมื่อสงครามเริ่มต้น จักรวรรดิเยอรมันมีเรือลาดตระเวนกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งเรือบางลำในจำพวกนี้ได้ถูกใช้โจมตีการเดินเรือพาณิชย์ฝ่ายสัมพันธมิตร ต่อมาฝ่ายราชนาวีอังกฤษได้พยายามตามล่าเรือรบเหล่านี้อย่างเป็นระบบ แต่ก็ยังอับอายจากความไร้ความสามารถในการคุ้มครองการเดินเรือของฝ่ายสัมพันธมิตร ตัวอย่างเช่น เรือลาดตระเวนเบาเยอรมนี SMS เอมเดน อันเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือเอเชียตะวันออก ประจำการอยู่ในเมืองท่าชิงเต่า ได้ยึดเรือทำลายเรือพ่อค้า 15 ลำ จักรวรรดิออตโตมัน อยู่ระหว่างยุทธการเยรูซาเล็ม ค.ศ. 1917 จักรวรรดิออตโตมันเข้าร่วมกับฝ่ายมหาอำนาจกลางในสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยได้ลงนามเป็นพันธมิตรออตโตมัน เยอรมันลับๆ ในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 1914 ซึ่งได้ภัยคุกคามต่อดินแดนคอเคซัสของรัสเซีย และการติดต่อคมนาคมของอังกฤษกับอินเดียผ่านทางคลองสุเอซ อังกฤษและฝรั่งเศสได้เปิดแนวรบพลทางทะเลด้วยการทัพกัลลิโพลีและการทัพเมโสโปเตเมีย ที่กัลลิโพลี จักรวรรดิออตโตมันสามารถขับไล่กองทัพอังกฤษ ฝรั่งเศส และเหล่ากองทัพออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้ การเข้าร่วมของอิตาลี อิตาลีเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีและออสเตรีย-ฮังการีตั้งแต่ ค.ศ. 1882 โดยเป็นภาคีของไตรพันธมิตร อย่างไรก็ตาม อิตาลีนั้นมีเจตนาของตนบนพื้นที่ของออสเตรีย เตรนติโน อิสเตรีย และดัลมาเทีย อิตาลีได้แอบทำสนธิสัญญาอย่างลับๆ กับฝรั่งเศสใน ค.ศ. 1902 ซึ่งเป็นการลบล้างพันธมิตรเก่าอย่างสิ้นเชิง ในตอนต้นของสงคราม อิตาลีปฏิเสธที่จะส่งทัพเข้าร่วมรบกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง โดยให้เหตุผลว่าไตรพันธมิตรเป็นพันธมิตรปกป้องกัน แต่จักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีกลับเป็นผู้เปิดฉากสงครามก่อนเสียเอง การเข้าร่วมของโรมาเนีย โรมาเนียได้เป็นพันธมิตรกับฝ่ายมหาอำนาจกลางตั้งแต่ ค.ศ. 1882 อย่างไรก็ตามเมื่อสงครามเริ่มต้น โรมาเนียได้เป็นกลางโดยให้เหตุผลว่าออสเตรีย-ฮังการีเองที่เป็นฝ่ายประกาศลงสงครามต่อโซเบีย และโรมาเนียไม่มีข้อผูกมัดที่จะต้องเข้าสู่สงคราม เมื่อฝ่ายไตรภาคีให้สัญญาณว่าจะยกดินแดนขนาดใหญ่ทางตะวันออกของฮังการีแลกเปลี่ยนกับที่โรมาเนียต้องการประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลาง รัฐบาลโรมาเนียจึงสละความเป็นกลาง และวันที่ 27 สิงหาคม ค.ศ. 1116 กองทัพโรมาเนียได้เปิดฉากโจมตีออสเตรีย-ฮังการีโดยได้รับการสนับสนุนส่วนหนึ่งจากรัสเซีย การรุกรานของโรมาเนียประสบความสำเร็จในช่วงต้น การปฏิวัติรัสเซีย แม้ความสำเร็จในกาลิเซียตะวันออกระหว่างการรุกบรูซิลอฟ เมื่อเดือนมิถุนายน ค.ศ.
1916 แต่ความไม่พอใจกับการชี้นำสู่สงครามของรัสเซียเพิ่มขึ้น ความสำเร็จถูกบั่นทอนโดยความไม่เต็มใจของนายพลคนอื่นที่กำลังของตนเข้าไปสนับสนุนให้ได้รับชัยชนะ กองทัพสัมพันธมิตรและรัสเซียฟื้นฟูชั่วคราวเฉพาะเมื่อโรมาเนียเข้าสู่สงครามเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม กองทัพเยอรมันเข้าช่วยเหลือกองทัพออสเตรีย-ฮังการีพร้อมรบในทรานซิลเวเนียและบูคาเรสเซีย ให้แก่ฝ่ายมหาอำนาจกลางเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ขณะเดียวกัน ความไม่สงบเกิดขึ้นในรัสเซีย ระหว่างที่ซาร์ยังคงประทับอยู่ที่แนวหน้า การปกครองอย่างขาดพระปรีชาสามารถของจักรวรรดิ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 การล่มสลายของฝ่ายมหาอำนาจกลางมาเยือนอย่างรวดเร็ว บัลแกเรียเป็นประเทศแรกที่ลงนามการสงบศึกเมื่อวันที่ 29 กันยายน ค.ศ. 1918 ที่ซาโลนิกิ วันที่ 30 ตุลาคม จักรวรรดิออตโตมันยอมจำนนที่มูโดรส วันที่ 24 กันยายน อิตาลีเริ่มการผลักดันซึ่งทำให้ได้รับดินแดนที่สูญเสียไปคืนหลังยุติการคาปอโตรสโต ลงเอยในยุคกาลวิตโตริโอ เวโนโต อันเป็นจุดจบที่กองทัพออสเตรีย-ฮังการีไม่อาจเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพได้อีกต่อไป การรุกนี้ยังกระตุ้นการสลายตัวของจักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีระหว่างสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 การล่มสลายของฝ่ายมหาอำนาจกลางมาเยือนอย่างรวดเร็ว บัลแกเรียเป็นประเทศแรกที่ลงนามการสงบศึกเมื่อวันที่ 29 กันยายน ค.ศ. 1918 ที่ซาโลนิกิ วันที่ 30 ตุลาคม จักรวรรดิออตโตมันยอมจำนนที่มูโดรส วันที่ 24 กันยายน อิตาลีเริ่มการผลักดันซึ่งทำให้ได้รับดินแดนที่สูญเสียไปคืนหลังยุติ การค้าปอร์โตรอสโต ลงเอยในยุคกาลวิตโตริโอ เวโนโต อันเป็นจุดจบที่กองทัพออสเตรีย-ฮังการีไม่อาจเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพได้อีกต่อไป การรุกนี้ยังกระตุ้นการสลายตัวของจักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีระหว่างสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม เงื่อนไขการยุติสงคราม 14 ข้อ 4 ตุลาคม ค.ศ. 1918 ส่งคำร้องขอยุติสงครามไปยังวูดโรว์ วิลสัน ประธานาธิบดีของสหรัฐในขณะนั้น วูดโรว์ วิลสัน ได้ยื่นเงื่อนไขในการยุติสงคราม 14 ข้อโดยไม่ได้ปรึกษากับฝ่ายสัมพันธมิตร 14 ข้อโดยไม่ได้ปรึกษากับฝ่ายสัมพันธมิตร 1. ห้ามทำสนธิสัญญาลับระหว่างประเทศ 2. เสรีภาพทางท้องทะเลแม้ในยามสงคราม 3. การค้าเสรีระหว่างประเทศ 4. การลดอาวุธ 5. แก้ไขการอ้างสิทธิอาณานิคม 6. เยอรมนีต้องถอนตัวออกจากดินแดนของรัสเซีย 7. อิสรภาพของเบลเยียม 8. ต้องคืนแคว้นอัลซัสลอร์เรนให้ฝรั่งเศส 9. ต้องปรับพรมแดนของอิตาลี 10. ให้โอกาสปกครองตนเองแก่จักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการี 11. ต้องฟื้นฟูรัฐบอลข่านและเซอร์เบียต้องมีทางออกทางทะเล 12. ประชากรที่ไม่ใช่ชาวเติร์กในจักรวรรดิตุรกีต้องเป็นอิสระ 13. สร้างโปแลนด์ขึ้นใหม่ 14. ต้องจัดตั้งองค์การระหว่างประเทศ การล่มสลายของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในทวีปยุโรป ผลสำคัญอย่างหนึ่งคือ มีการวาดรูปแผนที่ยุโรปใหม่ ทำให้ประเทศมหาอำนาจสูญเสียดินแดนของตนเองเป็นจำนวนมาก จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในทวีปยุโรปต้องล่มสลายไปถึงสี่จักรวรรดิ ได้แก่ จักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิเยอรมัน จักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการี และจักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิออสเตรีย-ฮังการีแตกออกเป็นประเทศใหม่ ได้แก่ ออสเตรีย ฮังการี เชโกสโลวาเกีย ยูโกสลาเวีย จักรวรรดิออตโต ล่มสลายไป แผ่นดินเดิมของจักรวรรดิบางส่วนถูกแบ่งให้กลายเป็นอาณานิคมของผู้ชนะสงครามทั้งหลาย เยอรมันต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล จักรวรรดิรัสเซียได้สูญเสียดินแดนชายแดนด้านตะวันตกจำนวนมาก กลายเป็นประเทศใหม่ได้แก่ เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย และโปแลนด์ สนธิสัญญาแวร์ซายและสนธิสัญญาอีกสี่ฉบับ ภายหลังสงครามฝ่ายสัมพันธมิตรได้จัดเฉลิมฉลองชัยชนะที่ฝรั่งเศส ต่อมาได้มีการประชุมสันติภาพปารีสของประเทศที่อยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรผู้ชนะสงคราม ราชวังแวร์ซายโดยห้ามไม่ให้ฝ่ายมหาอำนาจผู้แพ้สงครามเข้าร่วมประชุม ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ร่างสนธิสัญญาสันติภาพขึ้นโดยมีใจความว่า ให้จักรวรรดิเยอรมันต้องยินยอมรับผิดในฐานะผู้ก่อสงครามแต่เพียงผู้เดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ข้อตกลงข้อ 231 ในภายหลังรู้จักกันว่า อนุประโยคความรับผิดชอบอาชญากรรมสงคราม และในข้อ 232 ถึง 248 อนุประโยคความรับผิดชอบในอาชญากรรมสงคราม เยอรมนีถูกปลดอาวุธ องค์การสันนิบาตแห่งชาติ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เห็นว่าควรจะมีการจัดตั้งองค์กรระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพปราศจากสงคราม ดังนั้นจึงจัดตั้งสันนิบาตชาติขึ้น เป็นองค์การที่มีสมาชิกหลายประเทศโดยมีจุดประสงค์อยู่ที่การแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศด้วยวิธีการทางทูต สหรัฐอเมริกาที่เข้าร่วมรัสเซียกลายเป็นมหาอำนาจโลกสังคมนิยมต่อมาสามารถขยายอำนาจไปผนวกกับแคว้นต่างๆ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจเยอรมนี ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มีต่อการจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามและความไม่พอใจของชาวเยอรมันที่มีต่อการลงโทษดังกล่าว มักจะถูกพิจารณาว่าเป็นสาเหตุที่นำไปสู่จุดสิ้นสุดของสาธารณรัฐไวมาร์ และมีการเริ่มต้นของการปกครองแบบเผด็จการในเยอรมนีที่เรียกว่า นาซีเยอรมนี ส่วนบางคนได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าการลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายจะก่อให้เกิดผลกระทบเช่นนี้โดยมีนักประวัติศาสตร์ผู้โด่งดังเป็นส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการอ้างเหตุผลดังกล่าวอย่างเช่น มาร์กาเร็ต แมคมิลแลน บุคคลสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 จักรวรรดิคอนสแตนตินที่ 1 แม้ว่า กรีซจะเป็นกลางในระหว่างที่พระองค์ทรงครองอำนาจอยู่นั้น แต่พระองค์เองกลับมีพระทัยฝักใฝ่ทางเยอรมนี ในขณะที่รัฐบาลของพระองค์ฝักใฝ่ทางฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ค.ศ. 1917 ภายใต้การกดดันการข่มขู่ของสัมพันธมิตรว่าจะบุกกรีซ อีกเกือบหนึ่งเดือนต่อมา กรีซได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 โดยฝ่ายสัมพันธมิตร คาฟริโล ปรินซิป คือวัยรุ่นหัวรุนแรงชาวเซอร์เบียที่ได้สังหารอาร์ชดยุคออสเตรีย ฟรังซ์ เฟอร์ดินานด์ ในวันที่ 28 มิถุนายน ค.ศ. 1914 ปรินซิปถูกติดอาวุธและฝึกโดยกลุ่มก่อการร้ายเซอร์เบียที่มีชื่อว่า กลุ่มมือดำ การลอบสังหารชีวิตเฟอร์ดินานด์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดฉากของสงครามโลกครั้งที่ 1 ปรินซิปถูกจองจำในคุกและได้เสียชีวิตด้วยโรควัณโรคในปี ค.ศ. 1911 ฟรังซ์ เฟอร์ดินานด์ เป็นอาร์ชดยุคของออสเตรีย เป็นพระนัดดาของฟรังซ์ โยเซฟ และรัชทายาทของราชบัลลังก์ฮับบูร์ก การสังหารฟรังซ์ เฟอร์ดินานด์ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ค.ศ. 1914 โดยคาฟริโล ปรินซิป ผู้นิยมความรุนแรงชาวเซอร์เบีย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอย่างไม่เป็นทางการของสงครามโลกครั้งที่ 1 วงเวียน 22 กรกฎาคม สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันที่ หกรัชกาลทรงตัดสินพระทัยนำประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2460 โดยประกาศสงครามกับกลุ่มประเทศฝ่ายอักษะ ส่งผลให้เมื่อสิ้นสุดสงครามประเทศไทยได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ และการทหาร รวมทั้งสามารถเรียกร้องแก้ไขและยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมของชาติมหาอำนาจที่เคยทำไว้กับประเทศไทย ผลกระทบของสงคราม 1. ความพ่ายแพ้ของมหาอำนาจกลางและความหายนะของมนุษยชาติทำให้ประเทศต่าง ๆ มีแนวคิดร่วมมือกันระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาต่าง ๆ โดยสันติวิธีโดยการก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติ 2. เกิดประเทศเอกราชใหม่ ๆ 3. สภาพเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก 4. ความสูญเสียทางสังคมและทางจิตวิทยา เช่น ลิทัวเนีย แลตเวีย เอสโทเนีย การผสานประโยชน์หลังสงคราม 5. นำความสูญเสียมาให้ทั้งผู้แพ้และผู้ชนะในด้านทรัพย์สินและชีวิต ทั้งยังก่อให้เกิดปัญหาสืบเนื่องหลังสงครามในด้านสงครามเศรษฐกิจและการเมือง 6. ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคน ผู้บาดเจ็บและทุพพลภาพจำนวนมาก หลายคนเป็นโรคจิตที่เกิดจากการกลัวภัยสงครามอีกทั้งเกิดปัญหาชนพลัดถิ่น จุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในที่สุดเยอรมนีก็ต้องลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2461 หลังจากนั้นประเทศสัมพันธมิตรก็เตรียมจัดทำสนธิสัญญาสันติภาพกับฝ่ายมหาอำนาจกลางและประเทศได้ลงนามสนธิสัญญาแวร์ซาย ซึ่งเป็นการลงนามระหว่างประเทศสัมพันธมิตรกับเยอรมนีในวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2462 ก็เป็นอันปิดฉากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งลง สงครามที่คร่าชีวิตผู้คนไปกว่า 8 ล้านคน หลายล้านคนบาดเจ็บ และอีกหลายล้านคนพิการตลอดชีวิต นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่พลเรือนได้สูญเสียชีวิต